นักเรียนทุกคนได้รับมอบหมายให้ทำโครงงานส่งประกวดนะคะ ใช้ความรู้และความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองให้เต็มที่
เราลองหาวิธีง่ายๆดีกว่า ไปคัดลอกจากอินเทอร์เน็ตก็เสร็จแล้ว
ไม่ดีกว่า เราลองใช้ เอ ไอ หาข้อมูล แล้วค่อยคิดงานเองดีกว่า ถึงจะช้ากว่าแต่โปร่งใสกว่า
ฝ่ายแม็กแอบก๊อปปี้ไฟล์งานจากอินเทอร์เน็ต ฝ่ายฟ้า ใช้คอมพิวเตอร์ เปิด เอ ไอ ช่วยออกแบบโครงงาน
ณวันนำเสนองาน สีหน้าของแม็กซ์มีความกังวล แต่ส่วนฟ้านั้นมีความมั่นใจมาก
ผลงานนี้ไม่สามารถรับได้เนื่องจากตรวจสอบพบการทุจริต ถึงงานจะไม่สมบูรณ์ที่สุด แต่เราสัมผัสได้ถึงความพยายามและความซื่อสัตย์
ทางลัดที่ไม่ซื่อสัตย์อาจทำให้สำเร็จชั่วคราว แต่ความโปร่งใสและความพยายามจะนำสู่ความสำเร็จที่แท้จริง